ค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของสถานการณ์การปลูกไม้พะยูงนะคะน่าเสียดายเพราะว่ากว่าไม้พะยูงต้นหนึ่งจะโตได้นี่ต้องใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแต่ว่าการลักลอบตัดนั้นยังคงน่าเป็นห่วงนะคะขณะเดียวกันการสร้างจิตสำนึกให้แต่ละคนนั้นหันมาช่วยกันอนุรักษ์น่าจะเป็นทางออกได้นะคะด้วยการมีศูนย์เพาะชำกล้าไม้ที่จะช่วยกระจายไม้พะยูงให้กับคนทั่วๆไปค่ะ ไม่ใช่ศรีสัชนาลัย
ก่อนจะไปดูเรื่องนั้นกำแพงเพชรพรุ่งนี้เราไปศรีสำโรงนะครับอ่าก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่เราจะไปร่วมทำกิจกรรมพร้อมๆกันนะครับส่วนช่วงนี้ครับจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของไม้พะยูงนะครับซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นพืชที่มีราคาที่ขายกันอยู่ในท้องถิ่นหรือว่าในเศรษฐกิจโลกเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับรองๆแค่ก็เป็นแค่ไม้สักเท่านั้นที่มีความต้องการสูงที่สุดนะครับไม้พะยูงตอนนี้ก็มีการถูกตัดไม้ทำลายป่ากันมาเป็นจำนวนมากเพราะเนื่องจากว่าในบัญชีไซเตสนะครับหรือว่าการประชุมอนุอนุสัญญาภาคีว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับเขาได้เลื่อนจากไม้พะยูงเดิมทีเป็น บัญชีหนึ่งเข้ามาสู่บัญชีสองบัญชีสองนี่คือบัญชีที่สามารถค้าได้แต่ว่าต้องควบคุมการค้าไม่ให้มากจนเกินไปเพราะว่าถ้าค้ามากจนเกินไป พืชเหล่านี้ก็อาจจะสูญพันธุ์ในอนาคตได้นั่นเองครับ มีหลายหน่วยงานนะครับที่เห็นว่านับตั้งแต่มีการลักลอบแอบตัดไม้พะยูงกันเป็นจำนวนมากก็ทำให้ไม้พะยูงในประเทศไทยของเราลดจำนวนลงนะครับจนต้องมีการปลูกทดแทนขึ้นมาดังนั้นครับหน่วยงานในสังกัดสำนักการส่งเสริมการปลูกไม้ทางกรมป่าไม้จึงวางแผนงานในการเพาะชำกล้าไม้พะยูงโดยให้ศูนย์เพาะชำแต่ละพื้นที่ครับไปเพาะชำกล้าพะยูง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแผนงานที่ได้รับนะครับเช่นถ้าได้รับแผนงานให้เพาะชำกล้าหนึ่งล้านต้นก็จะต้องเพาะชำกล้าพะยูงให้ได้ สองแสน ต้นต่อปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็จะนำเอาต้นกล้าพะยูงเนี่ยแหละครับไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านไปแจกจ่ายให้กับนักเรียนไปแจกจ่ายให้กับโรงเรียนแจกจ่ายฟรีนะครับเพื่อให้ไปปลูกในพื้นที่ต่างๆรวมทั้งหน่วยงานเอกชนหน่วยงานราชการด้วยนะครับซึ่งทุกคนก็จะได้รับตามสิทธิ์เท่านั้นประชาชนทั่วๆไปอย่างเราๆอย่างนี้ครับจะได้รับสิทธิ์ไม่เกินห้าร้อยต้นต่อปีนะครับท่านี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางศูนย์เพาะชำผลิตได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งก็เป็นเช่นเดียวกับทางครอบครัวข่าวสามของเราครับที่ดำเนินการโครงการศาสนาค้ำพยุงนะครับก็ได้ให้ความสำคัญกับการปลูกต้นพะยูงมาอย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบันครับคุณผู้ชมครับเรามีศูนย์เพาะชำกล้าไม้อยู่ทั้งหมด สิบสาม ศูนย์ทั่วประเทศด้วยกันนะครับอันประกอบไปด้วยเชียงใหม่แพร่เพชรบูรณ์อุดรธานีนครราชสีมายโสธรมหาสารคามจันทบุรีฉะเชิงเทราราชบุรีชุมพรพัทลุงสงขลาซึ่งศูนย์เพาะชำดังกล่าวนี้ครับเป็นศูนย์เพาะชำขนาดใหญ่นะครับที่ครอบคลุมในหลายจังหวัดส่วนสถานีเพาะชำกล้าไม้ก็จะมีอยู่ในทุกๆจังหวัดนั่นแหละครับยกเว้นที่กรุงเทพมหานครและสมุทรสงครามนะครับโดยจะใช้หน้าที่ในการดูแลเฉพาะกล้าไม้ภายในจังหวัดเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นอยู่ภายใต้สังกัดกรมป่าไม้นะครับซึ่งการเพาะชำต้นพะยูงนั้นค่อนข้างจะผลิตได้เยอะในทางภาคอีสานครับเพราะว่าเนื่องจากพะยูงนั้นเป็นไม้ท้องถิ่นในแถบอีสานนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีเหมาะความเหมาะสมกับการปลูกต้นพะยูงมากที่สุดนั่นเองครับดังนั้นการหาเมล็ดพันธุ์ที่จะนำมาเพาะชำได้ง่ายก็จะเกิดขึ้นในภาคอีสานแล้วเมล็ดพันธุ์ที่มาจากต้นพะยูงที่เรามาเพาะปลูกกันนั้นก็ต้องมาจากต้นพะยูงที่โตและแก่เต็มที่แล้วนะครับ สำหรับคนที่จะเพาะชำก็ต้องมีความชำนาญด้วยไม่ใช่ทำกันง่ายๆครับเรามาดูกันนะครับว่าต้นพะยูงกว่าจะได้มานั้นเพื่อเอาไปปลูกต้องผ่านกระบวนการเพาะชำกันอย่างไรครับ
เราก็นำมาย้ายชำนะครับ ลงลงในภาชนะเพาะชำเสร็จแล้วเราก็ไปอนุบาลไว้ในเรือนเพาะชำนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ เจ็ดเจ็ดถึงแปดเดือนนะครับ ก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับ
เจ็ดถึงแปดเดือนนี่คือได้โตได้ต้นที่โตพอสมควรนะครับ
ประมาณสามสิบเซน สูงสูงประมาณสามสิบเซนนะครับสำหรับกล้าไม้ทั่วไป
เจ็ดถึงแปด เดือนกว่าที่จะเอาไปปลูกได้นะครับเอาให้ให้คุณผู้ชมดูกันชัดๆตรงนี้นะครับนี่คือเมล็ดพันธุ์นะครับของพะยูงนะครับก็จะเป็นลักษณะเมล็ดแบนๆนะครับมีความมันอยู่ในตัวเองแล้วก็ลักษณะของเมล็ดนั้นคล้ายกับไตของคนเราเนี่ยครับแต่ย่อส่วนลงมานะครับเนี่ยนะฮะถ้าให้ดูกันชัดๆนะครับ ลักษณะจะโค้งๆคล้ายไตแต่ว่าความกว้างเนี่ยก็จะประมาณแค่สี่มิลลิเมตรความยาวก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับแต่ว่ากว่าที่จะเพาะพันธุ์ขึ้นมาแล้วปลูกขึ้นมาได้เนี่ยต้องใช้เวลานานครับมาดู step ต่อมาครับถ้าเราไปเพาะพันธุ์แล้วไปปลูกนะครับแบบนี้ถือว่าเอาไปปลูกลงดินได้แล้วนะครับเพราะว่าอย่างนี้เราใช้เวลาในการเพาะประมาณสักเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับก็จะได้ต้นสูงประมาณสักสามสิบเซนติเมตรแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นครับ ต้นนี้ถือว่าเพาะพันธุ์มาสักระดับหนึ่งนะครับก็จะสูงประมาณสักแปดสิบเซนนะฮะซึ่งตรงนี้ต้องใช้เวลาเพาะพันธุ์ประมาณปีเศษกว่าที่จะได้ต้นแบบนี้แล้วก็จะนำเอาไปลงดินซึ่งนี่คือกระบวนการนะครับกว่าจะได้ต้นพะยูงต้นหนึ่งมาเพื่อนำไปปลูกกันนะฮะซึ่งแต่ละพื้นที่เองก็มีจำนวนการผลิตเมล็ดพันธุ์แบบนี้ขึ้นมาเป็นต้นพะยูงต้นกล้าแล้วก็เอาไปปลูกในหลากหลายพื้นที่ด้วยกันปีปีนึงครับเราปลูกนะครับพยายามจะปลูกให้ได้เป็นหลายๆล้านต้นนะครับเพื่อที่จะนำเอาต้นพะยูงที่ถูกตัดไปก่อนหน้านี้เนี่ยจะได้คืนฟื้นชีวิตของต้นพะยูงกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับการเพาะชำต้นกล้าพะยูงที่จังหวัดนครราชสีมานะครับตรงนี้ถือว่าเป็นศูนย์เพาะชำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยทุกวันนี้นะครับมีชาวบ้านจำนวนไม่น้อยครับเดินทางไปขอรับต้นกล้าพะยูงนะครับเพื่อนำไปปลูกโดยเฉพาะในช่วงแจกจ่ายนะครับเขาบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยมีประชาชนเดินทางมาขอรับไปไม่ต่ำกว่าร้อยคนนะครับซึ่งทีมข่าวท็อปนิวส์วาไรตี้ของเราก็ลงไปดูในพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาเอานำไม้พะยูงไปปลูกเนี่ยแหละครับชาวบ้านรายหนึ่งเขาบอกครับว่าต้องการอนุรักษ์ไม้พะยูงให้อยู่คู่กับผืนป่าของเมืองไทยกันต่อไปและแน่นอนครับเราจะไปตามรายงานเรื่องนี้จากคุณวัชราตาคำกันก่อนครับ
ต้นกล้าพะยูงความสูง สามสิบ เซนติเมตรที่นายเกรียงศักดิ์ชาวบ้านอำเภอเมืองนครราชสีมาได้รับแจกมาจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้ถูกปลูกเรียงรายสลับไปมากับพันไม้ยืนต้นชนิดอื่นๆบนที่ดินสิบไร่ที่เขาแบ่งซื้อมาจากเจ้าของเดิมนายเกรียงศักดิ์บอกว่านี่เป็นต้นกล้าพะยูงที่เขาเพิ่งไปติดต่อขอรับมาปลูกภายในปีนี้จำนวนห้าร้อยต้นโดยสองปีที่ผ่านมาเขาเคยไปรับมาปลูกปีละห้าร้อยต้นเช่นกันทำให้ในขณะนี้เขาปลูกต้นพะยูงไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ต้น
พอดีทางศูนย์เพาะชำกล้าไม้เนี่ยเขาเขาแจกนะครับก็เห็นว่าน่าน่าที่จะได้ปลูกไว้เพื่อ ความมั่นคงของของลูกหลานครอบครัวด้วยเนาะ แล้วก็ ในภาพรวมเนี่ยสังคมประเทศชาติรวมทั้งโลกก็ได้ประโยชน์
นี่เป็นต้นพะยูงที่ชาวบ้านรายนี้นำมาปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วัดความสูงได้ หนึ่งเมตรครึ่ง และนี่คือต้นพะยูงที่ปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วัดความสูงได้ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ซึ่งนายเกรียงศักดิ์จะเลือกปลูกบริเวณดินร่วนปนทราย เนื่องจากว่าจะทำให้พะยูงโตไว แต่ถ้านำไปปลูกกับดินเหนียว ต้นพะยูงจะโตช้า และต้องปลูกในช่วงฤดูฝนเท่านั้น ภายหลังที่เขาปลูกเป็นที่เรียบร้อย ก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เติบโตตามธรรมชาติ ใช้วัชพืชเป็นตัวคลุมดินและรักษาความสมดุลของดินพอถึงช่วงหน้าแล้งวัชพืชเหล่านี้จะยุบตัวและกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นพะยูงได้เป็นอย่างดี
ต้องเลือกไหมครับว่าต้นที่จะนำมาปลูกนี่ต้องเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะก่อนที่เราจะเลือกปลูกเนี่ย
อ๋อถ้าถ้าเป็นต้นเล็กอัตราการเจริญเติบโตจะดีกว่าต้นใหญ่นะครับเพราะว่าระบบรากเขาจะแข็งแรง
ครับ
ต้นต้นใหญ่เนี่ย รากรากมันจะมันจะคุดมันมันจะหมุนนะครับมันมันจะวนนะ
โดยต้นกล้าพะยูงที่นายเกรียงศักดิ์รับมาปลูกมีจำนวนมากจึงจำเป็นต้องจ้างคนงานมาช่วยปลูก เขาคาดหวังไว้ว่าจะให้พื้นที่แห่งนี้เป็นป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์และสนองแนวทางพระราชดำริของในหลวงที่ทรงให้ประชาชนตระหนักถึงการปลูกป่า
ผมก็จะมาสวน ประมาณเดือนละ สองถึงสามครั้งนะครับถ้าสัปดาห์ใดไม่ติดธุระก็มานะครับบางทีก็มาทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับ มาก็จะมาถ้าถ้ามีเวลาก็จะมาถางพะยูงเป็นไม้ที่ค่อนข้างโตเร็วนะครับแล้วก็ทนทานทนทนแล้ง ดีมากนะครับเพราะว่าผมผมปลูกไม้หลายชนิดนะครับพะยูงเป็นเป็นชนิดต้นๆที่ที่มีความทนทานสูงครับ
ในแต่ละปีก็มีคนมาติดต่อขอรับกล้าไม้พะยูงเยอะค่ะปีหนึ่งประมาณ พันสองพันรายค่ะ
ต้นกล้าพะยูงที่ชาวบ้านนำไปปลูกนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ติดตามประเมินผลทุกครั้งเพื่อดูว่าต้นกล้าเกิดการล้มตายหรือไม่โดยเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่สำรวจทุกรายรวมถึงหน่วยงานเอกชนราชการที่รับกล้าพะยูงไปปลูกด้วยศักดิพัฒน์ประพันธ์วรคุณไทยภาพวัชราตาคำรายงาน
คราวนี้มาดูกันนะครับว่าฤดูกาลไหนที่จะเหมาะกับการปลูกพะยูงกันนะครับซึ่งในแต่ละปีนั้นไม่ใช่ว่าพะยูงจะสามารถปลูกได้ทั้งปีนะครับฤดูกาลที่เราจะเตรียมตัวกันก่อนก็คือช่วงนี้แหละครับพฤศจิกายนถึงเมษายนปีหน้านะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเตรียมเรือนเพาะชำแล้วก็การแจกกล้าพะยูงไปนะครับแต่ว่าถ้าจะลงปลูกกันจริงๆแล้วต้องตรงนี้ครับต้นฝนนะครับไปจนถึงกลางฝนปลายฝนนะครับตั้งแต่พฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมฤดูนี้เหมาะกับการปลูกต้นพะยูงนะครับจากต้นกล้าที่เราเห็นกันนะครับประมาณปีเศษๆอย่างที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะที่มีความสูงประมาณสัก แปดสิบถึงหนึ่ง เมตรเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับการปลูกในช่วงพฤษภาคมถึงตุลาคมนะครับแต่ว่าถ้าหลังจากตุลาไปถึงมีนาแล้วตรงนี้ไม่นิยมปลูกครับเพราะว่ามันค่อนข้างแห้งแล้งและอัตราการต้นพะยูงที่จะมีชีวิตรอดนั้นก็จะต่ำลงนะครับสิ่งหนึ่งครับที่เป็นแบบนี้ก็เนื่องมาจากว่าต้นพะยูงนั้นเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับแต่ว่าการที่จะเติบโตออกมามีความแข็งแรงเพียงพอที่จะมีชีวิตรอดนั้นต้องอาศัยน้ำเยอะนะครับและช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือต้นฤดูฝนไปจนถึงกลางๆไปปลายฤดูฝนไม่เกินเดือนตุลาคมนะครับถ้านั้นและถ้านอกจากนั้นแล้วก็จะทำให้การเติบโตของมันนั้นอัตราค่อนข้างต่ำนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับ
ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าต้นแบบนี้แล้วอนาคตจะเอาไม้พะยูงที่แก่นมันพอจะใช้งานได้เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วเอาไปทำเป็นเครื่องเรือนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยต้องใช้เวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีครับอันนี้ปีเศษๆ
ค่ะ อืม
โอ้โหเวลานานแบบนี้เพราะฉะนั้นใครที่จะตัดไม้ทำลายป่าคุณคิดดีๆนะครับว่าคุณได้ทำคุณประโยชน์หรือว่าอะไรที่ให้กับต้นไม้บ้างแล้วคุณทำลายมันระยะเวลามัน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแบบนี้
ค่ะขอบคุณนะคะก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะคะถ้าเกิดว่ายังมีขบวนการลักลอบตัดไม้อยู่แต่ว่าขณะเดียวกันกระแสที่ให้คนทุกคนนั้นช่วยกันอนุรักษ์ไม้พะยูงนั้นน่าจะเป็นความหวังนะคะที่ทำให้ไม้พะยูงยังเติบโตได้ในบ้านเราในหลายๆพื้นที่นะคะส่วนช่วงหน้าค่ะจะไปดูเรื่องของแนวทางการปฏิรูปการศึกษานะคะเพราะว่ามีรายงานถึงดัชนีการศึกษาของเด็กไทยในอาเซียนนั้นอยู่ที่อันดับเจ็ดนะคะช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดค่ะ
นะฮะ